ครับกลับมาอีกช่วงของข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับคุณบุรพามชมฟังครับ
คุณสุภชัยฮะจริงๆผมเนี่ยมันคันๆอย่างไรบอกไม่ถูกนะฮะ
ครับ ครับ
คือโดยเฉพาะเมื่อไปเห็นความเห็นนะฮะที่ถูกส่งเข้ามาพูดคุยกัน
ครับ
ในส่วนของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์นั้นนะฮะ
อือฮึครับ
มีอย่างกรณีล่าสุดคุณโจ้นะฮะที่พูดถึง กรณีที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ย
ครับ
จริงๆคันนะฮะ <laughs> ผมก็อยากจะคุยกับท่านด้วยเลยแต่
ครับ
รันดาวของรายการวันนี้เขากำหนดมาให้ไม่มีช่วงพิเศษในช่วงในช่วงแรกนี้นะฮะ
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้พูดคุยกันในช่วงพิเศษช่วงท้ายรายการ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ยได้ไปฟัง
อือฮึ
เสหนูนะฮะนายอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์แล้วมันคันจริง
ครับ อืมคัน
ๆมันคันจริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวว่ากันเอาเป็นว่ากลับมา
ครับ ครับ
สู่ประเด็นหลักของเราในช่วงนี้นะฮะ กรณีของบริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น DOD นะฮะที่ล่าสุดได้มีการรับใบอนุญาตนะฮะในส่วนของการนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชง
ครับ อือฮึ
คืนมาจากทาง องค์กรอาหารและยาหรือว่าอย.นะฮะ
ครับ
ซึ่งตามข้อมูลที่ได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
ทาง DOD เองก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลกับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
ถึงกรณีที่คณะกรรมการอาหารและยาได้มีการเรียกคืนใบอนุญาตนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชง ของทาง DOD นะฮะโดยบริษัทย่อยคือบริษัทสยาม Herbal Tech จำกัดนะฮะ ไปก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยนะฮะ เขาก็ได้รับใบอนุญาตคืนนะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
อย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขเพิ่มเติมฮะในใบอนุญาต ซึ่งระบุเอาไว้นะฮะโดยสรุปก็คือว่าในการนำเข้าแต่ละครั้ง
อือฮึ
คือแม้จะมีใบอนุญาตนำเข้าแล้ว
ครับ
ที่เป็นใบใหญ่นี่นะฮะแต่ในการนำเข้าแต่ละครั้งเนี่ยต้องได้รับใบอนุญาต
ครับ อืม
นะฮะนำเข้าของครั้งนั้นๆด้วย
อ๋อ
นะฮะอันนี้ก็ก็เป็นเงื่อนไขที่มีเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราจะได้มานะฮะพูดคุยกับทางผู้บริหารของ DOD นะครับถึงกรณีดังกล่าวนะครับหลักๆก็ในส่วนของความคืบหน้า
ครับ
ธุรกิจกัญชงตรงนี้ว่าได้ดำเนินการเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
อา
นะฮะแล้วก็จะมี
ครับ
การดำเนินการในส่วนไหนเนี่ยเพิ่มเติมต่อไปแล้วก็ในส่วนของใบอนุญาตนำเข้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวคงจะได้ไปถามเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมสักนิดหนึ่ง
ครับ อือฮึ
นะฮะว่าบริษัทสามารถทำอะไร
อะฮะ
กับใบอนุญาตหรือว่า license อันนี้ได้
อาใช่ครับ
นะฮะแล้วมันจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ทางบริษัทได้อย่างไรนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเราจะ ไปกันที่คุณสุวารินทร์ก้อนทองนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ฝ่ายการเงินจากทางบริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชนและท่านก็อยู่ในฐานะกรรมการของบริษัทสยาม Herbal Tech นะฮะจำกัดใน ที่เป็นบริษัทย่อยของทาง DOD ด้วยนะครับขณะนี้อยู่ในระบบ video conference แล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุวารินทร์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคงต้องขออนุญาตเรียนถามก่อนนะฮะก็อัปเดตสักนิดหนึ่ง ความคืบหน้าหลังจากที่ได้รับตัว license นำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชงเนี่ยคืนมาจากทางอย.แล้วเนี่ยนะฮะเราวางแผนจะมีการดำเนินการในทิศทางใดต่อไปแล้วก็จะดำเนินการอะไรบ้างหลังจากนี้ฮะ
ค่ะเอ่อเรามีการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะนำเข้าเมล็ดพันธุ์ที่เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อสกัดเป็น ซี บี ดี แล้ว
ครับ
ครับ
ก็เมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะมาสกัดเป็นตัว Hemp Seed Oil โดยเราแยกเป็น สิบ สายพันธุ์ที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา โดยใน แปด สายพันธุ์นี้เป็นเพื่อเอ่อมาสกัดเป็น ซี บี ดี แล้วอีก สอง สายพันธุ์นำมาสกัดเป็น Hemp Seed Oil เราก็มีการส่งใบอนุญาตของเราส่วนนี้ค่ะไปให้ทางต่างประเทศที่เป็นซัพพลายเออร์แล้ว
อือฮึ
แล้วก็คือซัพพลายเออร์โอเคแล้วกับ license ที่เรามีซัพพลายเออร์อยู่ระหว่างการที่เขาต้องไปขออนุญาตส่งออกเอ่อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเขา
อือฮึ
อืม
เอ่อโดยที่เราคาดว่าตัวส่งออกของเขาน่าจะถึงเราประมาณปลายเดือนนี้หรืออย่างช้าสุดก็ประมาณต้นเดือนหน้าแล้วเราก็มีการคุย
อือฮึ
Contract Farming กับทางเกษตรกรไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ครับ
เราจะมีแผนอย่างไรต่อในการที่จะส่งเมล็ดพันธุ์ให้ทางเกษตรกรเอาไปปลูก
อืม
อืม
โอเคที่ที่พูดถึงซัพพลายเออร์นิดหนึ่งก่อนนะฮะคงจะมีมาจากหลายประเทศเอ่อหรือเปล่าครับหรือว่าแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
ตามที่เราขออนุญาตไว้เราขออนุญาตนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาที่เดียวค่ะ
อืมโอเคคือเราต้องขอทางอย.ฝั่งเราด้วยว่าจะนำเข้าจากใคร
อืม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคโอเคฮะนี่ให้เห็นเป็นเป็นรูปธรรมสักนิดหนึ่งคือการนำเข้าเมล็ดพันธุ์มาแล้วเนี่ยคุณสุวารินทร์ฮะเอ่อเราจะสามารถดำเนินการอะไรกับมันได้บ้างคือเอาไปไปรีดทำน้ำมันหรือจะเอาไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้อย่างไรฮะ
เอ่อด้วยข้อจำกัดของอย.การนำเข้าเมล็ดพันธุ์เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์จริงๆ
อือฮึ
คือเราต้องส่งให้เกษตรกรที่มี license ปลูกนำตรงนี้ไปปลูกต่อ
อ๋
ครับอืม
แล้ว
อ
เราจะรับซื้อตรงนี้กลับเข้ามาในโรงสกัดของเราซึ่งโรงสกัดของเราเนี่ยพร้อมที่จะสกัดตัว
อือฮึ
ซี บี ดี และตัว
อือฮึ
Hemp Seed Oil แล้วก็หลังจากที่สกัดได้เนี่ยค่ะเราแผนว่าเราจะนำ
อือฮึ
ซี บี ดี หรือ Hemp Seed Oil ตรงนี้
ครับ
เข้าไปเป็นส่วนประกอบของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเริ่มคิดค้นพัฒนาสูตรไว้แล้วเบื้องต้นค่ะ
อืมอ่ะคุณสุวรินทร์ผมขออนุญาตนิดนิดนิดเดียวนะฮะเอ่อต้องต้อนรับท่านผู้ฟังทางวิทยุ
อือฮึ ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง เมกะเฮิรตซ์ นะฮะกลับเข้าสู่การออกอากาศกันแบบสดๆเอ่ออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับขณะนี้เราอยู่กับทางด้านของคุณสุวารินทร์ก้อนทองนะครับ ซี เอฟ โอ ของทาง DOD Biotech ที่ได้มาพูดคุยกันในประเด็นเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชง
ครับ
และการดำเนินการนะฮะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเชิญท่านผู้ฟังทางวิทยุนะฮะก็รับฟังการสัมภาษณ์ต่อได้เลยคุณสุวารินทร์ฮะทีนี้กลับมาที่ตัวของ license คือโอเคชัดเจนนำเข้าก็ต้องมี license หนึ่งการปลูกก็ต้องเป็น license อีกฉบับหนึ่ง ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมโอเคแล้วการสกัดล่ะฮะการสกัดนี่ต้องมี license ด้วยไหมฮะ
สกัดต้องมี license ค่ะ ตอนนี้เรา
ครับ
plan ว่าเราจะขอการสกัดในส่วนของ ซี บี ดี เป็น
อือฮึ
การยื่นขออนุญาตอย่างหนึ่ง แล้วก็การสกัด Hemp Seed Oil เป็นการยื่นขออนุญาตอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้
อือฮึ
DOD มีการยื่นขออนุญาตสกัด Hemp Seed Oil ไปกับทางสสจจังหวัดแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการส่งเอกสารเพิ่มเติมให้สสจพิจารณาอนุมัติค่ะ
อือฮึ
อ๋อครับทีนี้ตัว
อืมครับ
oil นี่พอสกัดเสร็จแล้วเอ่อมันสามารถนำไปเอ่อใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคได้เลยทันทีไหมครับหรือมันต้องไปผ่านขั้นตอนไหนอีก
เอ่อตอนนี้ที่อย.อนุญาตมาตัว oil เนี่ยค่ะสามารถเอาไปใส่ในผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม consumer ได้แล้ว
อ
แล้วก็
อืมื
ม
สามารถเอาไปใส่ในส่วนของ skincare cosmetic ได้แล้วด้วยค่ะ อย.อนุญาตในสองเฟสนี้มาแล้ว ถ้าเราสามารถสกัดมาได้เนี้ยเราก็จะมีบริษัทย่อยของเราซึ่งสามารถเอาตัวเอ่อ hemp seed oil เนี่ยไปเป็นส่วนผสมของตัว skincare หรือ cosmetic ได้เลยค่ะ
ครับครับโอเคไล่เรียงเช่นนี้ว่าโอเคขั้นแรกนำเข้าเมล็ดพันธุ์มาก่อนเอ่อส่งเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรไปปลูกนะฮะเอ่อปลูกเสร็จนะฮะเราก็มีการรับซื้อมาเพื่อสกัดนะฮะเอ่อสกัดออกมาเสร็จก็จะได้เป็นอ่ะยกตัวอย่างเช่นเป็นน้ำมันนี่ก็สามารถส่งไปเป็นส่วนผสมของอาหารก็ได้เป็นส่วนผสมเครื่องสำอางก็ได้นะฮะพวก
อืมครับ
food care ต่างๆก็ได้เหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
อือฮึ
DOD ของเราจะไปอยู่ตรงไหนของของ chain ตรงนี้ฮะจะไปอยู่ในส่วนไหนบ้าง
เรามองว่าเราจะเป็นตั้งแต่ต้นทางอย่างที่เห็นแล้วว่าเราได้ใบอนุญาตนำเข้าเมล็ดพันธุ์แล้ว
ครับ
อือฮึครับ
เราก็จะดำเนินการส่งเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้ทางเกษตรกรปลูก ซึ่งสิ่งเดียวที่เราจะไม่ทำคือปลูกในการ
อือฮึ
อ๋
อืม
ลงไปเป็นเกษตรกรเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญตรงนั้นเรามอง
อ ครับ
อือฮึ
ว่าให้พืชตรงนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำให้เกษตรกรไทยเติบโตในอนาคต
ครับ
อือฮึ
เราเลยคิดว่าหลังจากเกษตรกรปลูกแล้วเนี่ยเราจะทำหน้าที่รับซื้อกลับเพื่อเข้าโรงสกัดของเรา
ครับ
อือฮึ
และหลังจากเราสกัดเสร็จเนี่ยค่ะเราก็จะมีแลบของเราที่สามารถตรวจคุณภาพของสารสกัดที่เราสกัดได้เลยแล้ว
อือฮึ
อืม
ก็หลังจากสกัดเสร็จเนี่ยค่ะเรามีในส่วนของเอ่อโรงผลิตอาหารเสริมแล้วก็โรงงานผลิตตัว skincare cosmetic ที่เราจะสามารถใช้ผลผลิตจากการสกัดของเราเองได้เลยค่ะแล้วก็เรา
อือฮึ อืม
ฮะ
ก็มีลูกค้าที่เอ่อมาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเราค่อนข้างที่จะหลายรายเพื่อที่จะเอ่อนำผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ ซี บี ดี หรือว่า Hemp Seed Oil
ครับ
เข้าไปสู่ตลาดค่ะ เราจะทำในส่วนที่เราถนัดอยู่แล้ว
อืม
คือในส่วนของการผลิตและการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อือฮึ อืม
เราพร้อมที่จะทำเอ่อกระบวนการตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าได้สินค้าที่มีคุณภาพออกไปสู่ตลาดนะคะ
อือฮึ
ครับเอาให้ง่ายคือเราจะอยู่เต็มทั้งสายน้ำนั่นแหละแต่แค่จะเป็นลักษณะของการซับงานออกไปให้เกษตรกรช่วยปลูกให้
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืมนะครับเอ๊ะระยะเวลาสักนิดหนึ่งครับอย่างกรณีว่าถ้าเรานำเข้าปลายเดือนนี้ใช่ไหมครับทั้งสิบสายพันธุ์ที่ว่านี้นะครับเอ่อระยะเวลาในการปลูกแล้วแล้วก็ในแง่ของการสกัดเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยเอ่อถ้าดูจากไทม์ไลน์ตรงเนี้ยสามารถที่จะปลูกได้สักกี่เดือนแล้วก็เอ่อการสกัดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสักเท่าไรอะครับ
เอ่อตัวขอบเองของการปลูกกัญชงนะคะเขาเองเขาใช้เวลาประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า เดือนในการปลูก
ครับ
แล้วถ้าอย.เปิดให้ขออนุญาตตัวเอ่อโรงงานสกัด ซี บี ดีในไทม์ไลน์เดียวกับช่วงที่เก็บเกี่ยวได้พอดี
ครับ อือฮึ
เราก็คิดว่าขั้นตอนของการสกัดอะเราค่อนข้างมีโน้ตฮาวแล้วว่าเราสกัดอย่างไรเพื่อให้ได้ ซี บี ดี ออกมาที่ที่เอ่อมี ที เอช ซี
ครับ
ในเปอร์เซ็นต์ที่อย.กำหนด
อือฮึ
อือฮึ
เพื่อที่จะนำ ซี บี ดี ตรงนี้เข้าไปเป็นส่วนผสมของตัวเอ่ออาหารก็ดีหรือว่าตัว
ครับ
เอ่อ skincare cosmetic ก็ดีที่อย.อนุญาตมาแล้ว
อือฮึ
เราสามารถนำตรงนี้ค่ะเอ่อไปต่อได้เลยถ้าตัวสกัดเรามีโน้ตฮาวอยู่แล้ว
ครับ
โรงสกัดเราพร้อมที่จะสกัดแล้ว
ครับ
ลูกค้าโอเคในสูตรที่เรานำ ซี บี ดี Oil หรือ Hemp Seed Oil ไปผสมแล้ว
ครับ
เอ่อคิดว่าสินค้าน่าจะ launch ออกมาได้เร็วสุดก็น่าจะประมาณสักปลายปลาย คิว สี่
อือฮึ
อืม ปลาย คิว สี่ นะครับ ถ้าดูแล้วจะจะเห็นเป็นเป็นชัดเจนนะ ถ้าดูจากถ้าใบอนุญาตต่างๆ ไม่ได้ไม่ได้มีสะดุดตรงไหนก็สามารถที่จะภายในไตรมาสสี่ก็จะได้เห็นออกมาแล้วถูกป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ อันนี้ในส่วนที่เราจะต้องส่งให้กับเอ่อพันธมิตรเราหรือเปล่าฮะในส่วนที่เป็นเซ็น เอ็ม โอ ยู กันไว้ที่เราจะมีการสกัดแล้วก็เอาเอ่อสารสกัดไม่ว่าจะเป็น ซี บี ดี หรือว่า oil ต่างๆเนี่ยให้กับเอ่อพันธมิตรของเราอะฮะ
ค่ะ
รวมรวมอยู่ด้วย
ในส่วนของพันธมิตรที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู ไว้แล้วเนี่ยค่ะ เราไม่ได้เซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู แล้วหยุดนิ่งรอตัว process ของ
อือฮึ
ซี บี ดี อย่างเดียว
ครับ
เอ่อลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหม่เลย เรามีการเริ่มพัฒนาสูตรที่เป็นสูตรสินค้าที่เรามีอยู่แล้วแล้วสูตรนั้นเนี่ยสามารถเติมในส่วนของ
อือฮึ อือฮึ
ซี บี ดี Oil หรือ Hemp Seed Oil เข้าไปเพื่อทำให้ตัวค
อือุฮึ
ณสมบัติของสินค้าชนิดนั้นๆดีขึ้นไปส่งเสริมเอ่อประสิทธิภาพเขาให้สินค้าเขาออกฤทธิ์ดีขึ้นอย่างเช่นพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มที่เป็นช่วยการนอนหลับ
ครับ อือฮึ
อันนี้เรามีผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
อือฮึ
อืม
แล้วการที่เอ่อนำ ซี บี ดี เข้าไปเป็นส่วนผสมในสูตร สามารถทำให้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยออกฤทธิ์ให้ผู้บริโภคหลับลึกหลับสนิทขึ้น
อือฮึ อือฮึ
ทำให้คุณภาพของการนอนดีขึ้น
อืม
ฉะนั้น
ครับ
ลูกค้าที่เป็นกลุ่มใหม่ของเราที่สนใจผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ เราได้มีการทำสูตรของกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการนอนหลับเนี่ยไปให้ลูกค้าทดลองผลลัพธ์เบื้องต้นก่อนแล้ว
อือฮึ
ถ้าลูกค้าพอใจในผลลัพธ์แล้ว
อืม ครับ
การที่ใส่ ซี บี ดี เข้าไปเนี่ยค่ะ แน่นอนว่าผลลัพธ์เขาจะดีขึ้น
อือฮึ
ลูกค้าจะสามารถแอปพูฟสูตรเราได้เร็วขึ้นเพื่อไปเป็นสินค้าสำเร็จรูปในการขอขึ้นทะเบียนกับอย.ได้ค่อนข้างเร็วอะค่ะ
อืม อื
อืม
มๆๆ
คุณสุวรินทร์ที่นี่ผมเรียนถามถึงโมเดลทางธุรกิจบ้างนะครับคือโอเคไอ้ขั้นตอนของการนำเข้าเมล็ดขายให้กับเกษตรกรรับซื้อคืนจากเกษตรกรตรงนั้นมันคงจะออฟเซ็ตกันไปโดยธรรมชาติในส่วนของออยนี่เราจะมีการขายให้กับผู้ผลิตรายอื่นด้วยไหมครับหรือว่าเราจะเก็บไว้ใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ของเราเพียงเจ้าเดียว
เอ่อต้องแจ้งว่าเรายังไม่ทราบว่าตัวผลผลิตจากเกษตรกรจะออกมามากแค่ไหน
อ๋
ถ้า
อืม
อ
ผลผลิตจากเกษตรกรออกมาเท่าๆกับที่เราต้องการใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรา เรา
ครับ
อือฮึ
คงจะไม่เหลือออกไปขายให้เอ่อโรงงานอื่นๆ หรือว่าในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆแน่นอนว่าเราต้องให้
อือฮึ
priority ในส่วนของสินค้าของเราเองก่อน
ครับ
ลูกค้าทั้งหมดที่อยู่ในมือเราต้องได้รับสินค้าที่มีส่วนผสมของเอ่อ
อืม
ซี บี ดี หรือว่า Hemp Seed Oil ครบถ้วนก่อน เราถึงจะดูว่าเรามีเอ่อ raw mat เข้ามาเพียงพอเหลือที่
อือฮึ
จะเอาไปจำหน่ายต่อให้บุคคลภายนอกไหมค่ะ
อืม
อืม ครับ
โอเคทีนี้ด้วยความที่มันใหม่มากฮะคุณสุวารินในเรื่องของกัญชงเนี่ยคือเลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ margin มันจะไปโดดเด่นเลยเนี่ยในส่วนไหนเอ่อของการทำธุรกิจนี้ฮะ
ด้วยความที่เขาใหม่เรายังไม่รู้ว่าเอ่อตัวต้นทางมาจะมีสารสกัดมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
อือฮึ
ฉะนั้นตัวเขาเองเขาเป็นพืชเกษตรนะคะ เขาคงต้องมีวิธีการวัดเพื่อไปวัดสารสำคัญเพื่อไปตีราคาในผลิตผลที่จะซื้อเข้ามาหาโรงงานเรา
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะวัดโดยค่าสำคัญของ
อืม
ซี บี ดี เอง
ครับ
อือฮึ
หรือว่าไปวัดในตัวส่วนของสารเจือปนอย่างเช่นโลหะหนักหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ค่ะ
อือฮึ
พวกนี้จะมีส่วนที่ไปมีผลต่อราคาในการรับซื้อเข้ามา
อื
อือฮึ
แล้วด้วย DOD เองอะเราทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ม
ฉะนั้นอะ
ครับ
เราสามารถคุมกลไกราคาของเราได้เองทั้งหมดว่าจะโยน margin ไปในส่วนไหน
อ๋
ไม่ว่าจะโยน margin
อืม
อ
ในส่วนไหนก็ตาม มันก็ยังอยู่ในลูปการผลิตของ DOD ทั้งหมด เพราะเราทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ครับ
อืม ครับ
ผลจากการศึกษานี่จะมีความต้องการผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชงนี่เอ่อมากไหมครับคุณสุวารินฮะ
เออด้วยเราไปมอง Market Cap แล้วกัน Market Cap ของตัวเนี้ยมันมองแล้วมันค่อนข้างสูง
อือฮึ
การที่เราเข้ามาเป็นหนึ่งในฟันเฟืองตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
อือฮึ
เราคิดว่าเราดึง Market Cap ตรงเนี้ยได้ค่อนข้างไว
อือฮึครับ
ครับ
แล้วเรามองว่าเอ่อก่อนที่กัญชงหรือตัว ซี บี ดี จะขึ้นมาเป็นตัวที่อย.อนุญาตให้ทำได้ตามกฎหมายเนี่ย มันมีความต้องการใช้ของผู้บริโภคค่อนข้างสูง
อือฮึ
อือฮึ
ฉะนั้นเวลาที่เขาเองออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากขึ้นเพิ่มช่องทางในการที่จะให้ผู้บริโภคบริโภคในได้เยอะขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ
มันทำให้สามารถที่จะส่งสินค้าออกไปสู่ตลาดได้ค่อนข้างเร็ว
ครับ
อือฮึ
และเป็นสินค้าที่อยู่ในกระแสลูกค้าเราที่ได้ผลิตภัณฑ์ออกไปขายเป็นกลุ่มแรกๆเนี่ย
อืม ครับ
แน่นอนว่าความต้องการของตลาดค่อนข้างสูง
ครับ
ตลาดตรงนี้ค่อนข้างโตไวแน่ๆในช่วงแรกค่ะ
อือฮึ
แต่ในการโตไวเนี้ยยังเราเองเราก็ยังต้องศึกษากลไกของเรื่องราคาค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้ประมาณการตรงนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายได้
อืม ครับ
เราขอดู กลไกราคาก่อนว่าราคาตลาดจะออกมาเป็นยังไง ต
อือัฮึ
วต้นทางที่เราซื้อผลิตผลเข้ามาเนี่ยเราผ่านกระบวนการการผลิตแล้วเนี่ยยิวได้เท่าไหร่ลอสเท่าไหร่เราขอคำนวณเบื้องต้นตรงนี้ก่อนก่อนที่จะมาประเมินตัวราคาหรือว่าประเมินตัวรายได้เข้ามานะคะ
ครับ ครับ
อืมนะครับแหมถ้าดูจากตรงนี้นะครับสัดส่วนเอ่อในเชิงของโครงสร้างของเรานะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอ่าในแง่ของอาหารเสริมเครื่องสำอางแล้วก็เครือข่ายเนี่ยครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย product ที่ออกจากกัญชงตรงนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มให้กับตัวอาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางเนี่ยสัดส่วนประมาณสักเท่าไรครับถ้าดูจากสองส่วนตรงนี้ครับ
เอ่ออย่างที่แจ้งค่ะเรายังไม่ได้ประเมินในตัวของรายได้ฉะนั้นเรายังออกมาเป็นสัดส่วนของรายได้ไม่ได้ว่าเอ้ยเราจะสามารถเพิ่มรายได้ได้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายได้เดิม
อือฮึครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
เราขอดูตัว
อือฮึ
เอ่อผลิตผลจากเกษตรกรนิดนึงว่าหลังจากที่เขาปลูกเนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
เอ่อตัวเมล็ดพันธุ์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะด้วยความที่เขาเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งเขาต้องดูว่าการปลูกในภูมิประเทศต่างกันอาจจะทำให้ผลผลิตต่างกันซึ่งการได้ผลผลิตออกมาต่างกันเนี้ยมันจะส่งผลต่อราคา
อืม ครับ อือฮึ
เราขอดู โครงสร้างราคานิดหนึ่งก่อนที่จะไปประเมินตรงนั้นได้นะคะ
อ๋อๆครับเอ๊ะอย่างอย่างกรณีของการเอาไปใช้อะครับการเอาไปใช้ว่าระหว่างอาหารเสริมกับเครื่องสำอางเนี่ยถ้าดูเบื้องต้นเนี่ยมันจะไปในสัดส่วนตรงไหนมากกว่ากันครับในเชิงของการเอาไปใช้อะครับ
เอ่อด้วยเบื้องต้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
อย.ประกาศในตัวเครื่องสำอางออกมาก่อน
อืม
ในตัวเครื่องสำอางเนี่ยค่ะเขาประกาศในตัวของ Hemp Seed Oil ออกมาก่อนซึ่งใน Hemp Seed Oil นะเขาคงไปช่วยเรื่องของ anti aging ซึ่ง
อือฮึ
เอ่อ ดูแล้วเขามีคุณสมบัติในเรื่องของ พอพอเป็นภายนอกอ่ะมันอาจจะเห็นผลได้ไม่ดีพอเท่าการบริโภคเข้าไปเพราะการบริโภคเข้าไปเนี่ยเขามีทั้งช่วยเรื่องของการแก้อักเสบ
ครับ อืม ครับอือฮึ
เรื่องปวดข้อเข่าเรื่องของการช่วยการนอนหลับซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคคาดหวังกับตัวผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์แต่ละกลุ่มเช่นไรและการที่เราทำผลิตออกผลิตภัณฑ์ออกไปเนี่ยตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคจนเกิดการซื้อซ้ำมากแค่ไหนฉะนั้น
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ อืมครับ
มันคือการลองตลาดเบื้องต้น
อืม
ขอให้ตลาดรันไปได้สักพักหนึ่งเราถึงจะ forecast ตรงนี้เข้ามาอย่างแม่นยำมากกว่านี้ค่ะแต่คิดว่าการที่ทั้งสองกลุ่มผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดย่อมมีผู้บริโภคที่อยากจะลองผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกระแสน่าจะ
อืมครับ
อือฮึ
เป็น ถ้าผลิตภัณฑ์ออกมาไทม์ไลน์ใกล้ๆกันคิดว่ากระแสการซื้อน่าจะมาใกล้เคียงกันค่ะ
ครับ อือฮึ
ครับครับ
อืมนะครับครับ
คุณสุวรินทร์เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาที ผมขออนุญาตกลับมาที่ภาพรวมของ DOD กันบ้างนะครับ ดูผลประกอบการงวดไตรมาสหนึ่งออกมาถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในไส้ในเนี่ยไปดูธุรกิจผลิตอาหารเสริมปรากฏว่ารายได้โตขึ้นถึงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ลดลงนั่นคือธุรกิจผลิตเครื่องสำอางนะฮะดูแล้วสองฝั่งฮะอาหารเสริมกับเครื่องสำอางนี่ในระยะยาวใครให้มาจิ้นดีกว่ากัน
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตัวอาหารเสริมให้
อือฮึ
margin สูงกว่ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าการ
อืม
อืม
แข่งขันในตลาดอาหารเสริมยังน้อยกว่าตลาดในตัวของเครื่องสำอาง แล้ว
ครับ
อืม
ก็ในตัวตลาดของเครื่องสำอางค่ะราคาปลายทางที่ขายออกหา end user ค่อนข้างค่อนข้างต่ำด้วยตอนนี้เราก็กำลังปรับตัวโครงสร้างภายในเราอยู่เหมือนกันในเรื่องของเอ่อการบริหารงานในเรื่องของโครงสร้างราคาของทั้งสองธุรกิจค่ะ
อืม
อืมฮึอืมฮึ
อืม
เดี๋ยวคาดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่พอจะมองเห็นได้ว่าเอ่อเราจะไปโตในกลุ่มไหนค่ะ
ครับ
อือฮึครับ
รอดูความคืบหน้าของบริษัทอีกนิดนึงเดี๋ยวคงจะมีประกาศข่าวออกไปเป็นระยะระยะค่ะ
ฮะ ครับเอาขอสั้นๆเอ๊ะตัวเลขไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วแบบนี้สอง สาม สี่ดีขึ้นเรื่อยๆไหมฮะ
เอ่อเรายังมีวางแผนเติบโตอย่างออร์แกนิกไปได้เรื่อยๆ
อืมแบบออร์แกนิก
แต่ไตรมาสหนึ่งก็โตมากกว่าแผนที่เราวางไว้
อืม
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ยังรอดูไตรมาสสองไตรมาสสองก็ยังยังเดินได้ตามแผนอยู่ค่ะ
ครับ ครับเอาละครับคุณสุวรินทร์ขอบพระคุณนะครับ
อืม นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุวรินทร์ก้อนทองนะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของทาง
ครับ
DOD Biotech
อืม นะฮะ แหม ก็ ก็ได้ภาพชัดเจนมากขึ้นสำหรับไทม์ไลน์ของกัญชงที่เกิดขึ้นปลายเดือนนี้นะ ถ้านำเมล็ดเข้า
อือฮึ
อ่า นำเมล็ดพันธุ์เข้ามาได้นั่นเองนะครับ
เอาละครับ ก็ต้องขออนุญาตกราบลาท่านผู้ฟังทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง เมกะเฮิรตซ์ กันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์พักครู่เดียวแล้วกลับมาต่อกันในช่วงปกติเป็นช่วงที่สามของรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดครับ
ครับ